ครับ สวัสดีครับ มาครับ วันนี้แกงส้ม แกงส้มดอกแค ครับ ไปเก็บมาเมื่อวานนะครับ แกงนัวๆนะครับ แกงส้มดอกแคเพิ่งแกงเสร็จเมื่อกี้เองครับ ร้อนๆเลย นะครับ นี่ ใครชอบรสไหนทาน ทำได้เลย น้ำพริกตำเองครับ พริกแกงตำเองครับ ใส่กระชายเยอะๆ ครับ ที่บ้านจะมีต้นเขาเรียกอะไร กระชายป่า เดี๋ยวเอาให้ดู แล้วเข้าไปเมื่อกี้ ได้มาด้วย <laughs> ผักหวานนะครับ นี่ผักหวานไปเก็บมาแล้ว ครับ นี่ต้นกระชายป่า อันนี้คือกระชายป่าครับ นี่ ฮะ กินดิบได้ มันเหมือนต้นเขาเรียกอะไรนะภาษาโคราชต้นกระทือเนาะ เป็นกระทือ เนี่ย ก็คือกินดิบได้นะครับ ต้นเขากินดิบได้นะครับ เอามากินกับส้มตำโอ้อร่อยเนี่ย นะครับ นี่ดู อันนี้แกงส้ม ของผมจะเอาเน้นเผ็ดเปรี้ยว มาครับ ใครยังไม่ทานข้าว อันนี้ดอกแคล้วนๆ ใส่แต่ดอกแค แล้วก็แกงใส่ปลากระป๋อง นะครับ เอาปลากระป๋องไปโขลกใส่กับพริกแกง ใส่มะกรูด ใบมะกรูด ตะไคร้ ผมฝานลูกมะกรูดลงไปลูกนะครับ ดับคาวปลากระป๋อง ถ้าเป็นปลาสดก็ดับคาวได้นะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ เดือดแล้วใส่พริกแกงใส่อันนี้ลงไป แล้วก็ ให้น้ำเขาเดือดแล้วค่อยใส่ลูกมะกรูดลงไปนะครับ ถ้าอย่าเพิ่งไปใส่ตอนที่ น้ำเขายังไม่เดือด เดี๋ยวผิวมะกรูดมันออกแล้วมันจะขม ถ้าใส่ตอนที่เขาเดือดไม่เป็นไร ถ้ามีไข่ทอดเนาะ แค่นี้ก็อร่อย เขาบอกไม่ต้องไข่ทอด หาไม่ได้ เพราะไม่เอามาแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้แกงทำงานทั้งวัน คลิปก็ยังไม่ได้ลง ลงคลิปไป2คลิปแล้วไม่ได้ไปแตะเลยไปแตะเอากลางคืนทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เอามาเสร็จปุ๊บอ่ะนึกอยากแกง แกงเลยครับ บ้านใครมีต้นแคนะ เอาไปลอง อร่อย หากินยาก <laughs> ล้างให้สะอาด กินกับปลาร้าสับเด้อ ทำแจ่ว แจ่วบอง ปลาร้าบอง อร่อย ของเขาเลย กลมกล่อม เปรี้ยวนำ ครับ ใครยังไม่กิน มาครับ แซ่บๆ ใครยังไม่กินมาเลยครับ เป็นไงครับ ทำงานไปถึงไหนแล้ว ผมซอยต้นนี้ใส่ไปด้วยนะ เนี่ย ผมซอยใส่ไปด้วยนะครับ ซอยไปประมาณสักแค่เนี้ย แล้วก็ต้มเข้าไปเรื่อยๆ ให้เขาเปื่อยก่อน แล้วถึงเอาผักลงครับ ใส่เครื่องแกงให้เขาเดือดให้นัวเลยครับ น้ำเข้มข้น ก็เห็นเท่าที่ใส่อ่ะ มันก็เยอะเนาะ แต่ปลากระป๋อง2กระป๋อง ถ้ามีเนื้อปลาช่อนนะ โอ้โห มันฟู เนื้อปลาช่อนนี่มันจะฟูเลยครับ เนื้อปลานิลนี่ไม่เท่าไหร่ นะครับ สมัยก่อน ซื้อปลาเผา พี่น้องหลายคนเนาะ ทีนี้ปลามันเหลือ ซื้อมาบางทีเผา2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย ผมจะไปแกะตามหัวมันตามไอ้อันนี้มัน แล้วก็ หนังมันก็เอาไปทอดกรอบ แล้วก็เอาเนื้อมันอะ มาโขลกใส่ แล้วก็ปลากระป๋อง2กระป๋องเอามาโขลกใส่กับพริกแกง เมนูง่ายๆ จะเป็นผักรวมก็ได้ เป็นกะหลอกกระดำ ใส่ดอกกระหล่ำ ใส่ถั่วพู ใส่ดอกแค ใส่ถั่วฝักยาว ใส่อะไรอย่างเงี้ย เป็นผักรวม ยิ่งเป็นถั่วแปบบ้านๆเนาะ อร่อย ถั่วแปบที่เล็กๆอ่ะ อันนั้นน่ะอร่อย ของเลย เอามาแกงส้ม ถั่วแปบ ของมีในสวนเนาะเราไม่ต้องซื้อ พริกแกงก็ พริกแห้ง หอมกระเทียม โขลก ก็ใส่กระชายลงไปนิดนึงครับโขลกใส่กะปิ ของผมใส่กะปินิดนึง ให้มันหอม แต่ผมจะใส่เขาเรียกอะไร ใส่หัวหอมเยอะ แล้วกระชายป่าผมเอาไปทุบแล้วก็โขลกใส่ลงไปในนั้นด้วย มันจะไม่เปรี้ยวเอ้ยมันจะไม่หืนแล้วก็ไม่เหม็นคาวปลากระป๋องก็ไม่ได้กินเนี่ย โขลกใส่ลงไปแล้วก็ให้เขาเดือด เชื่อไหม ไม่ได้กลิ่นปลากระป๋องเลย ครับ เดี๋ยวไงขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ